ข้อคอเป็นแดงข้อหลังเป็นดำ
เข้ามาทั้งสองตัวนะครับ แดงเป็นแดงดำเป็นดำเลยนะครับ ตัวแดงโคแดงงามทรัพย์ทวีนะครับไอ้ผู้ช่วยนะครับขวัญใจเด็กเลี้ยงวัว พบกับนินงามจอมโหด ไอ้จอมโหดนะครับ จาก ค่ายโคโชคสุทัศน์นะครับคู่นี้ชิงสามแสนนะครับ ชิงสามแสนคู่นี้ วัวพร้อมครับวัวพร้อม วัวพร้อมแต่คนไม่พร้อมครับ อ้าวกรรมการสั่งปล่อยงัว วัวต่อหัวต่อเขาต่อหัวต่อเขา แดงทิ่มไป เฮ้ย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  เฮ้ย ไอ้ดำทิ่มไป ทางมันหรือเปล่าทางมันหรือเปล่า มาหน้ามาหลังหรือเปล่า ตัวไหนตัวไหน ฮะเชียร์ตัวไหน ฮะเชียร์ตัวไหน ดำหรือแดง ฮะเชียร์ตัวไหน แดง แดงขึ้นมาแดงขึ้นไปแดงจุกไปแดงจุกไปจุกไปจุกไป ไอ้ดำนี่ต้องให้เพื่อนนำลบนะเอ้ยดำเกียร์ไป ดำที่ไปนี่ไป อ่าฝุ่นตลบอบอวน ดำจิ้มไป เอ้ยแดงจี้แดงจี้ นี่ตบมาหัวตรง ดำดันไป ดำคมไป แดงพาหัวพาตัวดีนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แดงจิ้มมาแดงคมไป แดงคมไป ไอ้ดำนี่ต้องให้เพื่อนนำลบนะเฮ้ยดำนี่ไป แดงจุกไปแดงจุกไป แดงจุกไป แดงแดงทอเข้าข้างแดงทอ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  หัวตรงหัวตรง พาหัวพาตัวดีทั้งคู่นะครับคู่นี้ ชิงเหลี่ยมชิงไหวชิงพริบกัน โอ้ยโอ้ยขาอ่อนขาอ่อน ดำเคลียร์ไป เอ้าดำเข้าข้าง ดำจุกไว้ดำจุกไว้ดำจุกไว้ ดำเข้าไว้ดำเข้าไว้ ดำนี้ไป ดำพาไปดำพาไป ได้ชนผ่านไปแล้วหกนาทีนะครับ สนามแม่สอดเปรียบยี่สิบแปดนะครับยี่สิบแปดนะ เปรียบยี่สิบแปดชนยี่สิบเก้าเมษาครับไอ้ดำทิ่มไป ดำดันไปดำพาไป นอกเขตอำเภอแม่สอดมีค่าน้ำมันรถให้นะครับเปรียบวันที่ยี่สิบแปดนะ มีค่าน้ำมันรถให้ แล้วส่วนคู่ไหน ชนหนึ่งแสนขึ้นไปนะครับมีค่าที่พักเอ้าเอ้า ไปแล้ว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  ดำได้ไหมเดียวดำได้ไหมเดียว เอ้าเอ้าเอารักคอเพื่อนรักคอเพื่อนเอ้า เอ้ยเอ้ยเอ้ย เป็นไงเป็นไง เป็นไงอ่ะเป็นไง